สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาค่ะมากินข้าวนำกันเนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีข้าวดอกค่ะกะสะอุ่มจุสบายหน้าเนาะค่ะมื้อนี้คิดอยากเนาะค่ะกินกับผักอันนี้ก็คือโหระพาไทยเนาะค่ะซื้อจากร้านเอ่ออิตาลีแหละค่ะ อันนี้เพิ่นสองพ่อลูกเพิ่นก็กินเอ่อเนื้อดิบค่ะ แต่ว่าก็เป็นเนื้อมักเนาะค่ะมักเป็นปีแล้วพี่น้องบ่มีพยาธิเด้อค่ะ อืม มาค่ะมากินนำกันค่ะ อันนี้ก็กินเพียดาแผ่นแป้งค่ะอ่ะได้เลยมาเสร็จเลยปากลาก็กินแครกเกอร์ค่ะ
No, che
เออ สะอุ่มกะ <laughs> เป็นไม่เมื่อยพี่น้อง ตากะสิรับแล้ว ฝนตกค่ะวันนี้ ฝนตกแล้วก็ ต้องไปซื้อกับเขาวเนาะค่ะ ซื้อกับเขาวกลับเข้าบ้านมากะ เอ่อทำความสะอาดบ้านแล้วก็ซักผ้าเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสะอุ่มก็ ไปกินข้าวบ้านหมู่เนาะค่ะ ไปนำกันนี่แหละค่ะ <laughs> มา แจ่วค่ะ แจ่วถ้วยเก่า บ่คิดอยากข้าวค่ะมื้อนี้กินง่ายๆพี่น้อง อืม เออบักหลาก็มักค่ะ กินเลยลูก อืม อืม
Mm. Beh. Mm.
อืม อืม อืม
Mm. Mm. Buono, buono.
อืม อืม
Cioè, è buono. Questo
อืม
è leggero, eh?
โหระพาไทย เอ่อซื้อนำร้านฝรั่งได้ดิ เพิ่นขายค่ะ คนอิตาลีเพิ่นปลูกค่ะ อืมนะแซ่บ
Ecco. Mm. Buono.
E
Ciao.
quella è menta?
Al prossimo.
อืม
Possiamo via.
No.
อืม อืม
Mm?
ตั้งค่ะ
No, eh, ti vedo.
ถ้าฝรั่งจุสบายนางพี่น้องผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะเออผ้าขี้ริ้วอะ ไปตลาดมากะเอ่อมื้อนี้เพิ่นมีเนาะค่ะเพราะว่า ส่วนหลายนี่สะอุ่มไปหาเอ่อไปหาเมืองนี่บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องต้องไปจอบร้อยเอา อืม ในริมินิมีแค่สองร้านค่ะ
Mm. No.
มีแค่วันพุธกับวันเสาร์อืม ยำคาดบ่ลูก แซ่บเนาะ
Mm.
บ่ใช่กว่า
No, no.
อืม
Mm.
Però a me sa di menta invece.
Mm. È un basilico più leggero. Non è forte, come quello italiano. Più leggero.
อืม
No. Eh, Cap.
อืม
E vai.
เผ็ด อืม
Ah. Ah.
จับดู
Sì.
อืม อืม
No.
อืม
No.
บ่
Ah. Ah. Aspetta.
อืม
Ah.
ซั
Papà, ma quello invece cos'è?
Ah,
Questo cos'è?
Basilico.
Uguale.
È sempre basilico?
No.
Basilico, basilico qui.
Eh, sì.
อืม เป็นตอนใหญ่ๆเลย
Uguale.
È buono.
อืม
Mm.
อืม
Ah.
มื้อนี้เป็นบ่อยากเข้าค่ะมื้อนี้
Mm.
กินนะ อืม
Guarda qua,
Eh,
sembra un diamante.
Amante?
Guarda. Guarda, incrocia.
Eh,
Sembra anche il, sim- il simbolo di Superman.
eh.
Perché ti ricordi? Questa cosa è rossa e poi qui c'è la S di giallo. O il contrario, qualcosa del genere.
สะอุ่มอิ่มแล้วค่ะ
Ah.
มื้อนี้ก็กินง่ายๆค่ะมื้อนี้ ไปตลาดมากะฝนตกพี่น้อง อืมสะอุ่มกะ <laughs> ลูกก็อยู่บ้านนี่แหละค่ะ เฝ้าไปเฝ้ามาเพราะว่าเทิงอากาศเย็นแล้วก็ เทิงฝนตกค่ะสะอุ่มกะเปียกฝน <laughs> เอาจักรยานไปพี่น้อง อืม ตอนแรกก็นึกว่าฝนสิบ่ตกแฮง นั่นแหละค่ะ เป่ากลับมาก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่อาบน้ำแต่ว่าสะอุ่มก็เหมือนแบบถือถือคิงไข่ไหมพี่น้องอืม เป็นบ่สำบายเนื้อบ่สำบายตัว ฝรั่งก็จุจุผ้าขี้ริ้วมักขนาดค่ะ อย่าเล่นลูกอย่าเล่น เดี๋ยวจังใดสะอุ่มมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะเด้อไว้มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ